สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผม จะมาดูตุ้มนะครับ ผมใส่ไว้ประมาณ ห้าวันนะครับ ใส่ ใบมันนะครับไปข้างใน เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ผมเพิ่งมาได้มาดูครับ ว่าจะมี ตัวเข้าหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันครับ โอ้ อือ ปาด สุดยอดครับสุดยอดครับ ไปที่ครับ ใบมันนะครับ อือ มีหอยด้วยนะครับ หอยหอยหอย หอยไปปล่อยครับ แกะก่อนครับผม ผมมาใส่ไปสองอันนะครับ คือลำบากหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเทแป๊บหนึ่งครับผม นี่นะครับพี่น้อง ปาด ครับ โอ้ น่าจะ กิโลหนึ่งได้อยู่ครับ เป็นโลนะครับ อ่ะโอเค ไปก่อน ปิดเดี๋ยวก่อนครับ เราจะไปดูอีกอันหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป ลุ้นกัน หลังที่สองครับอยู่ตรงนั้นครับ น้ำลดลง มีตัวหรือเปล่า โอ้ โอ้ ปาด เขียวเขียว ปาดพี่น้อง พี่น้องดูครับโอ้ โอ้ยแม่อื้อ ตัวใหญ่ครับ อืม ครับ ปาด ในหอดปูครับ โอเคครับผมขออนุญาตเทก่อนครับ โอเคครับ นี่ครับผลงานครับ น่าจะประมาณ สองกิโลครับ ตัวครับโอ้ ตัวเลย อันนี้ถือว่า เป็นการใส่ตุ้มครั้งแรกของผมนะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ โอเค โอเคครับครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ ใส่เหยื่อนะครับ เหยื่อของเราก็ ไม่มีอะไรมากครับอาจจะเป็นพวก ใบมันหรือว่าใบ เอ่อใบละหูง บ้านผมเรียกใบละหูงนะครับแต่ ภาคกลางเขาเรียกใบอะไรก็ไม่รู้แต่เนี่ยผมจะใส่เป็นใบ เอ่อเขาเรียกใบอะไรเนาะ ลืมชื่อ ไอ้ต้นผงชูรสนะครับที่เราเอา มากินได้ครับคนกินได้ครับนี่ ปลาพวกนี้มันจะชอบกินพวกพืชผักนะครับนะ ผมก็ใส่ไปแล้ว นะก็ผมจะไปวางไว้ ตรงนั้นนะครับ ที่เดิมนะครับ เพราะว่า <coughs> ศึกษามาว่าคนแก่แกบอกว่า ถ้าใส่ตรงไหนแล้วมันเข้า ก็ใส่ได้จนถึงว่าน้ำมันแห้งนะครับเราก็จะใส่ที่เดิมนะครับตรงนั้นแหละครับ โอเคครับขอบคุณ ทุกท่านที่ ติดตาม รับชมนะครับเนี่ยผลงานครับ เป็นที่น่าพอใจครับ ห้าวันนะครับใส่ไปห้าวันมาดูนะ ประมาณสองกิโลครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ